และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน Over Top Up เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึง Ragnarok Origin และ CM Serve C ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ
และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับแล้ววันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับชื่อเกมว่า Soul Chronicle นั่นเองครับซึ่งผมจะบอกท่านผู้ชมเอาไว้เลยครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว MMORPG แนวเก็บเลเวลนั่นเองครับและซึ่งแน่นอนครับว่าในส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมเนี่ยก็ได้ทำการแปะเอาไว้ครับที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับและสำหรับ part นี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาไปดูบรรยากาศต่างๆภายในตัวเกมว่าที่จริงแล้วเจ้าเกมนี้มันมีระบบลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้างและถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเชิญรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับและในส่วนของระบบแรกครับที่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการรีวิวครับนั่นก็คือในส่วนของระบบการเลือกคลาสสายอาชีพเริ่มต้นของสำหรับเจ้าเกมนี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในทางตัวเกมเนี่ยก็จะมีถึง4คลาสสายอาชีพด้วยกันครับที่จะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกเล่นครับและก็ประเด็นสำคัญครับในแต่ละคลาสสายอาชีพเนี่ยในทางตัวเกมจะทำการ fix เพศของตัวละครนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมครับผมเนี่ยขออนุญาตนะท่านผู้ชมทำการแจ้งนิดนึงครับพอดีว่าช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ค่อยที่จะสบายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าว่าบางช่วงของคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะมีเสียงเพี้ยนหรือว่าเสียงเบาไปเนี่ยอันนี้เนี่ยผมเนี่ยต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนั่นเองครับและซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับคลาสสายอาชีพแรกครับนั่นก็คือ Sorcerer นั่นเองนะครับส่วนคลาสสายอาชีพต่อมาครับ Demon Hunter นะครับหรือเอาง่ายๆแบบภาษาบ้านๆแหละท่านผู้ชมครับมันก็คือสำหรับเจ้าอาชีพนักธนูนั่นเองนะครับส่วนสายอาชีพต่อมาครับนั่นก็คือ Warrior นะครับหรือว่าเอาง่ายๆท่านผู้ชมครับมันก็คือคลาสสายอาชีพครับที่ถือดาบขนาดใหญ่นั่นเองนะครับส่วนคลาสสายอาชีพสุดท้ายครับนั่นก็คือสาวน้อยนะท่านผู้ชมครับซึ่งอาวุธของเขาเนี่ยก็จะเป็นเคียวนั่นเองนะครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลือกคลาสสายอาชีพครับที่พึงพอใจได้แล้วครับก็ทำการตั้งชื่อแล้วก็กดเริ่มเกมไปได้เลยนั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของบรรยากาศตัวเกมครับแล้วก็รวมไปถึงครับระบบเบื้องต้นภายในตัวเกมกันบ้างนะครับก็เนื่องจากว่ามันเนี่ยเป็นเกมแนว MMORPG ครับมันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของระบบ Auto Quest ครับแล้วก็รวมไปถึงครับระบบ Auto Farm ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมครับเราลองไปดูในเรื่องของระบบ skill กันก่อนนะครับก็แน่นอนครับว่าในเรื่องของระบบ skill ของเกมนี้เนี่ยรู้สึกว่านะครับมันเนี่ยจะมีในเรื่องของคลาสด้วยเห็นไหม R3 class นะครับ R4 class นะครับแล้วก็รวมไปถึง R5 ด้วยนะครับก็ในเรื่องของ skill ก็ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายครับส่วนตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นสล็อตของ skill นะครับก็ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถลาก skill ครับมาทำการวางครับเพื่อเป็นการสร้าง combo ในเรื่องของการฟาร์มหรือว่าในเรื่องของการทำ quest ได้เลยนะครับส่วนตรงมุมด้านขวามือครับพอเวลาท่านผู้ชมเนี่ยเลื่อนลงมาครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ skill passive ต่างๆครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถดูได้ด้วยครับว่าแต่ละ skill เนี่ยมันเนี่ยจะบวกคุณสมบัติให้กับตัวละครของเราเนี่ยอะไรบ้างและกี่เปอร์เซ็นต์นะครับและซึ่งแน่นอนครับว่าในการปลดล็อกครับในเรื่องของ skill passive พวกนี้ครับเขาเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขด้วยนะครับเห็นไหม R4 Unlock นะครับ R5 R3 อันนี้เนี่ยผมคาดว่านะท่านผู้ชมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องผ่าน dungeon หอคอยสักก่อนนะครับมันถึงจะทำการปลดล็อกให้นะครับส่วนด้านล่างครับอันนี้จะเป็น Device Skill นะท่านผู้ชมก็น่าจะเป็นคล้ายๆแบบ skill passive นั่นเองเราไปดูในเรื่องของระบบต่อมากันบ้างนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบปีกนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถทำการอัปเกรดปีกเนี่ยซึ่งมันเนี่ยก็จะใช้เจ้าวัตถุดิบนะครับเนี่ยเห็นไหมมันเนี่ยจะเป็นคล้ายๆคริสตัลนั่นเองนะครับซึ่งในทางระบบเนี่ยก็จะทำการบ่งบอกเลยครับว่าสำหรับเจ้าไอเทมตัวนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถหามันเนี่ยมาได้จากช่องทางไหนได้บ้างนะครับและซึ่งแน่นอนครับพอเราท่านผู้ชมเนี่ยทำการอัปเกรดเนี่ยในส่วนของระบบปีกไปเรื่อยๆครับในเรื่องของ skill passive ตรงด้านล่างครับเขาเนี่ยก็จะทำการปลดล็อกครับให้ตามระดับเลเวลที่ว่าเราเนี่ยได้ทำการอัปเกรดนั่นเองนะครับแล้วเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับเราลองไปดูในเรื่องของระบบต่อมากันบ้างนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบภูตนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมครับพอเราท่านผู้ชมเนี่ยทำการอัปเกรดครับมันเนี่ยก็จะมีคล้ายๆเป็นระบบดวงดาวด้วยนะครับแล้วเสร็จทีนี้ครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการอัปเกรดเนี่ยจนดวงดาวครบปั๊บมันเนี่ยก็จะทำการปลดครับเนี่ยเห็นไหมแอนิเมชันหรือว่าตัวละครตัวใหม่นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบปีกระบบภูตแล้วก็รวมไปถึงระบบยานพาหนะเนี่ยจะคล้ายคลึงกันนั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราเนี่ยไม่สามารถทำการกดส่องได้เลยนะท่านผู้ชมครับถ้าว่าท่านผู้ชมเนี่ยทำการอัพภูตเนี่ยไปเป็นระดับที่สูงแล้วนะครับรูปร่างอวตารของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอันนี้แอบเสียดายนิดนึงนะก็ไม่เป็นไรครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมลองมาดูในเรื่องของระบบยานพาหนะกันบ้างนะครับก็อย่างที่ว่าผมบอกแหละเห็นไหมมันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของดวงดาวครับซึ่งแน่นอนครับว่าวัตถุดิบในการอัปเกรดเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยสามารถใช้ diamond แบบผูกล็อกครับมาทำการซื้อได้ด้วยนะครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบ character นะครับก็สามารถกดดูได้ครับว่าตัวละครของเรามีค่า status อะไรบ้างนะครับส่วนอันนี้ครับท่านผู้ชมครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบฉายานั่นเองนะครับพอเราท่านผู้ชมเนี่ยทำ mission นู่นนี่นั่นปั๊บที่ว่าเราเนี่ยสามารถติดอันดับครับก็จะสามารถปลดล็อกในส่วนของระดับฉายาต่างๆนะครับและซึ่งแน่นอนครับว่าฉายาแต่ละประเภทเนี่ยมันเนี่ยก็จะบวกค่า status เนี่ยให้กับเราด้วยนั่นเองนะครับแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยผมเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมเอาไว้เลยครับว่าในการเก็บเลเวลของเกมนี้เนี่ยเก็บค่อนข้างที่จะไวแบบจัดๆนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเดิน quest ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เนี่ยผมเล่นแป๊บเดียวนะท่านผู้ชมครับก็ระดับเลเวลเนี่ยอยู่ที่เลเวล55แล้วนะครับส่วนค่า CP เนี่ยอยู่ที่ 35,000 แล้วว่ะท่านผู้ชมครับก็แน่นอนครับแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆค่า CP เกมแนวแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นหลักแสนถึงหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับ มันเหมาะสำหรับใครที่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมเป็นเวลานานๆนะครับเกมแนวนี้ก็จะเหมาะแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเสร็จทีนี้ครับสำหรับเกมนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นฟรี PK นะซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการปรับหมวดหมู่ได้เลยเห็นไหมจากว่าเป็นอเนี่ยไอที่ว่าเป็นสีแดงๆเนี่ยก็คือแบบว่าโจมตีผู้เล่นทั้งหมดนะครับก็แน่นอนครับว่ามันก็จะมีในเรื่องของ debuff ครับแล้วก็เป็นโทษด้วยพอเราท่านผู้ชมเนี่ยไปตบคนอื่นเยอะๆเนี่ยก็จะติดค่าหัวแดงนั่นเองนะครับแล้วเสร็จทีนี้ครับอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแพ็กเกจการเติมเงินครั้งแรกครับก็อยู่ที่ประมาณ 0.99 ดอลลาร์นะครับหรือเอาง่ายๆแบบบ้านๆแหละท่านผู้ชมก็คือ35 บาทนะครับเราก็จะได้รับครับในส่วนของ costume ต่างๆครับแล้วก็รวมไปถึงครับอาวุธ tier 4นะครับที่ว่ามันเนี่ยเป็นเกรดสีชมพูนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของแฟชั่นเนี่ยความจริงแล้วเกมแนวแบบนี้เนี่ยมันเนี่ยจะต้องมีด้วยนะท่านผู้ชมครับแต่เนื่องจากว่าผมเนี่ยยังเป็นระดับเลเวลที่ต่ำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วบางระบบฟังก์ชันเนี่ยมันเนี่ยยังไม่ได้ทำการปลดล็อกนะครับส่วนนี้ล่ะอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องการล่าบอสนะท่านผู้ชมครับเห็นไหมก็จะมีในเรื่องของ World Boss ด้วยนะครับแต่ว่ามันจะปลดล็อกให้ตอนเราเนี่ยเลเวล55นะครับส่วนนี้ก็เป็น dungeon เหมือนกันเห็นไหม dungeon มันมีเยอะมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โหทำเป็นเล่นนะท่านผู้ชมครับในเรื่องภาพกราฟิกของตัวเกมก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับก็ถือว่าสวยงามเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับรู้สึกว่าสำหรับเจ้าเกมนี้จะมีในเรื่องของระบบ VIP ด้วยนะครับแต่เขาเขียนว่า VIP 4 นะท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเราเนี่ยจะปลดล็อกมันได้ยังไงนะครับหรือว่ามันอาจจะเป็นช่วงลดราคาหรือเปล่านะครับถ้าใครอยากที่จะเป็น VIP 4 เลยก็เติมนะครับเพียง 980 diamond นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเสร็จทีนี้ครับจากที่ว่าผมเล่นมาเนี่ยก็อย่างที่ว่าผมบอกเลยครับว่าภาพกราฟิกเนี่ยมันไม่ค่อยน่าเกลียดครับแล้วก็บางฉากเนื้อเรื่องของ cutscene ของตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าน่าติดตามเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมตอนนี้ผมเนี่ยระดับเลเวล58แล้วครับรู้สึกว่าในส่วนของระบบบอสเนี่ยมันจะเริ่มทำการปลดล็อกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวขอกดดูหน่อยเลยก็แล้วกันนะครับก็แน่นอนครับว่าสำหรับการล่าบอสพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องการหาไอเทมแบบรายวันนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับสายฟรีเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดในการได้รับไอเทมต่างๆในแต่ละวันนะครับถ้าว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีครับในส่วนของระดับเลเวลที่สูงขึ้นครับในส่วนของบอสตรงนี้มันก็จะทำการปลดล็อกเนี่ยเห็นไหมค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็จะมีอยู่5หมวดหมู่ด้วยกันนะครับแล้วเสร็จทีนี้เราเนี่ยสามารถกดดูได้ครับว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยเขาเนี่ยจะมีโอกาส drop ไอเทมเนี่ยที่เป็นเกรดระดับอะไรแล้วก็ tier อะไรนะครับก็ยังไงเนี่ยท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับมาทำการล่าไอเทมด้วยนะครับก็โดยรวมแล้วครับสำหรับระบบต่างๆแบบเบื้องต้นของภายในตัวเกมนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับก็แน่นอนครับว่าสำหรับใครที่ว่าช่วงนี้เนี่ยยังไม่มีเกมไหนเล่นครับก็ลองมาดาวน์โหลดลองเล่นกันได้เลยนั่นเองครับผม และก็เป็นบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม